มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่าได้หมดนุ่งมาแล้ว พี่เมย์สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะพี่แจ๊สสวัสดีค่ะ
น้องๆครับ วันนี้เราไปเล่นแสดงงานเกบุญแต่ว่าเป็นการลงคำครัวคือเล่นคืนนี้ตั้งแต่ต่อใจวันนึง
เมื่อแสงแรกของดวงตะวันสาดส่องลงมา เป็นสัญญาณว่าวันใหม่ได้เดินทางมาถึง ชีวิตของชาวคณะมโนราเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อไปทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้จ้างวาน
ผมตั้งคณะมาตอนนี้ก็สิบแปดปีครับ เริ่มต้นก็ ฝึกหัดโนรากับอาจารย์โค้ชแล้วก็อาจารย์บอกว่า ลงลงแข่งขันนะเนี่ยลงแข่งขันพอลงแข่งขันทีนี้มันต้องต้องมีป้ายคณะเป็นของตัวเอง ตั้งแต่นั้นก็เลยพอลงแข่งขันก็มีเลยมีการรับงานกันมาตลอด ก็จนณตอนนี้สิบแปดปีครับอ่าตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สักยี่สิบห้าคน ยี่สิบห้าคนก็คือมีมีส่วนหนึ่งเป็นกล้องเครื่องเสียงเวที ส่วนหนึ่งก็คือเป็นกล้องอาจารย์ดนตรีส่วนหนึ่งก็คือกล้องหนังรำ ปกติแล้วผมผมก็ เวลารับงานครั้งนึงเนี่ยก็จะโทรหาน้องๆเหมือนกันเริ่มเริ่มเริ่มที่ก็คือจะโทรหามาจากโน้นมั่งจากนี้มั่งเพราะว่าบางทีอยู่คนเองกัน ก็เลยพอพอ พอว่ามีงานเยอะ เรื่อยๆแบบนี้ไม่ต้องจะมีงานเรื่อยๆกันเลยก็จะเราสามารถรวมตัวได้พอฟอร์มทีมกันแล้วนี่ก็เราไปไหนไปกันไปอย่างเดียวกัน
ผม ส่วนมากจะตีทับครับกระเทียวมาไล่คณะแล้วครับผมถึงกับมา ลักๆอยู่กับ คณะโนราภูมินครับผม
ผมเป่าปีครับ เที่ยวอยู่กับไล่กันนะเหมือนกันครับแต่ว่าพวกผีๆกับเขาชวนเข้ามาอยู่กับพี่ภูมินครับ
ในคณะหนุ่ยมีหน้าที่รำชุดค่ะ คือนางรำรำชุดแรกก็คือฉากแรกเลยที่จะรำค่ะ ก็มีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆน้องๆอะค่ะ เขาว่ารำอยู่แล้วกับพี่ภูมินค่ะ ก็เลยชวนมา รำด้วยค่ะ
กิจวัตรประจำวันของพวกเขาอาจดูธรรมดาในสายตาของคนทั่วไป แต่สำหรับชาวโนรา ทุกวันที่มีงานพิธีคือวันพิเศษ
ก็ยังตื่นเต้นค่ะบ้านงานที่จะไปเนี่ยค่ะบ้านแม่อวยพรน่ะเราไปกันมาหลายครั้งแล้วเพราะว่าแม่เขาเคยบนไว้แล้วก็สำเร็จเขาก็เลยรับพี่ภูมินเนี่ยค่ะไปแก้
ตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งคณะมาผมว่าช่วงช่วงเนี้ยช่วงประมาณสามสี่ปีที่เนี้ยเริ่มเริ่มมีงานมากขึ้น เอ่อส่วนมากที่ผมรับเนี่ยจะเป็นงานคืองานทุกประเภทเลยครับแต่ว่าที่ว่ามากมากก็คือเป็นงานเวทีโบราณ แก้บน เป็นงานเวทีโบราณแก้บนขึ้นมานขึ้นจ้าก็ได้ปะเนี่ยครับไม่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 มีแดนเซอร์ไม่มีห้างเครื่องอะไร ก็พอไปถึงกันน้องๆก็รู้เลยว่าคนไหนที่ต้องยกของเข้าโรงอะไรแบบเนี้ยนางรำก็พอลงไปก็ไปถึงงานเจ้างานก็นางรำก็ตัวเดียวก็รอรอเวลาที่จะยกยกช่วยยกของเข้าไปในโรงเพราะในโรงก็ช่วยดับของประมาณควายของผู้หญิงนะนะของผู้หญิงก็จะดับของของผู้หญิงจัดว่าตรงนี้ตั้งหลังตรงนี้นะตั้งเสือตรงนี้อะไรแบบเนี้ยของผู้ชายก็ไปก็ถึงก็ ก็จะ ขึ้นหมานขึ้นจากกัน ช่วยขึ้นไปกันนะแล้วก็พอเสร็จจับก็ช่วยดับกล้องบนบนชั้นบนช่วยดูช่วยเล่ผู้หญิงก็ เรื่องดอกไม้เรื่องมากพลูอะไรแบบนี้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงทีนี้ก็ลูกครูก็ตั้งเครื่องให้เสร็จก็เป็นเป็นหน้าที่ของนายโรงเราทีนี้เด็กน้องๆหนูๆเนี่ยก็ได้พักผ่อนพักนึงพอรับมากรับพลูดับเทียนดอกไม้ถูกเทียนดอกไม้จากเจ้างานแล้วก็นายโรงก็ต้องทำพิธีกรรมพิธีการ ก็คือข้อที่ของทางนั้นหมุนน้ำเพื่อจะเข้าโรงพอเข้าโรงจัดการนายโรงดูให้น้องๆหนูๆทำก็ผมก็พูดคุยกับเจ้าภาพ ข้อรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดชื่อครูหมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นาทีนั้นที่เราต้องเอ่ยต้องกล่าวต้องข้อ เป็นข้อมูล นะครับเสร็จสับก็ทีนี้ก็มีทำพิธีกรรมพิธีกรรมเมื่อน้องๆพร้อมแล้วก็ก็เริ่มทำพิธีกรรมพิธีการเบิกโรง
การแสดงโนราเพื่อประกอบพิธีกรรมมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของคนภาคใต้มีความผูกพันกับความเป็นอยู่ของผู้คนในชุมชนมาตั้งแต่อดีตมีการถ่ายทอดภูมิความรู้ของการเป็นโนรากันไปจากรุ่นสู่รุ่น การที่การแสดงโนราได้รับความนิยมไปทั่วภาคใต้ ทำให้โนราก้าวเข้าสู่โลกของการเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ขยับขยายไปสู่การตั้งคณะโนราขึ้น ทุกวันนี้ในจังหวัดทางภาคใต้ เช่น พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช และสงขลา มีคณะโนราตั้งแต่รุ่นใหญ่ถึงรุ่นเล็ก รวมกว่า สามร้อยแปดสิบ คณะ รับงานแสดงโนราทั้งในรูปแบบงานพิธีกรรม และงานเพื่อความบันเทิง
ตัวสำคัญในในการรำสมัยก่อนนั้นมีตัว ตัวพระเอกถ้ามีการแสดงเรื่องเรื่องสั้นๆจับบทสั้นๆมีพระเอก มีตัวนางตัวนางก็คือผู้ผู้ชายนั่นแหละแล้วก็มีตัวปลานตัวละครที่สามตัวที่ที่ที่สำคัญคือตัวปลานเป็นตัวตลกแล้วก็ตัวพระเอกตัวนางเอก ส่วนมากเรื่องที่เขาแสดงเอาบทละครนอกมาจัด ตัดมาจับพอบทเจจุดไกแม็กไกแม็กจุดสำคัญสำคัญ
ในคณะโนราหนึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่หลากหลาย มีที่มาที่ไปต่างกัน แต่ล้วนต้องผ่านการฝึกฝนให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง บุคคลที่นับได้ว่าเป็นหัวใจของคณะ คือ นายโรงใหญ่ นายโรงเป็นผู้ควบคุมและจัดการคณะ และขณะเดียวกันก็ยังต้องรับหน้าที่เป็นโนราใหญ่ ผู้รวมองค์ความรู้ที่สำคัญไว้กับตัวทั้งหมด ทั้งการร่ายรำ การขับร้อง การทำบท และการใช้คาถาอาคม ในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทางกายและจิตใจ
คุณธรรมของนายโรงโนรานี่ จริงๆแล้วก็คือตื้อลักซี่หน้าที่สำคัญที่สุดต้องอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ ถูกเรื่องของผู้บริหารเหมือนกับผู้บริหารทั่วไปนะครับเรื่องของนายโรงโนรา สมัยก่อนนั้นมันจะมีชื่อเฉพาะของนายโรงเช่นโนราปุ่มเทวาโนรายกเล่น้อยโนรา หรือว่าก่อนแต่นั้นก็ชื่อว่าปุ่มลอก็จะตามโดยสถานที่ว่าที่ไหนโนราแปลกตาแก่โนราปิ่นปันเขาเจียกอะไรแบบเนี้ยก็จะบอกสถานที่จึงปตลังนี้อาจจะมีชื่อมีนามสกุลหรือมีชื่อฉายาตามด้วยลูกศิษย์ใครเช่นว่าโซ่ซารูด
นั่นแหละ ยินดีต้อนรับ อ่าน้องอัตพัฒน์ด้วยนะครับอ่า ยาโอ๊ตมาแล้วน้องม็อกมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับ
นางรำตอนนี้ก็มีอยู่ น้องรำรำชุดน้องรำชุดนี้อยู่กับประมาณเจ็ดคน อันนี้จะเป็นนักเรียนนักศึกษากันนะนะครับเจ็ดคนเลยก็มีมีโนรา ที่ เป็นอาชีพเหมือนกันแหละนะครับอยู่ประมาณ สามหรือสี่คนรำแล้วก็ว่าโคลนได้ นี่ที่ที่ว่าเป็นเป็นมีความสามารถคือต้องแต่งตัวต้องแต่งหน้าแต่งอะไรส่งผมตรงหน้าตรงไหนก็ต้องทำเองหมดน้องนางรำที่ว่าเป็นลูกศิษย์ของผมนี่ก็คือ น้องก็จะมีพื้นฐานทางโรงเรียนมาก่อนเมื่อทางโรงเรียนนี้เขาจะ ลองฝึกให้ให้รำมาก่อนอะไรแบบนี้นะก่อนครับทีหลังก็ ก็พอเขามีพื้นฐานทีนี้ผมก็มารวมตัวกัน มารวมตัวกันมามาฝึกมาซ้อมอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่จนมาให้ให้ก้าวกับเป็นทีมได้
นายพรานนี่ครับก็เรียกว่าเป็น ตัว ประกอบการแสดงนะครับอีกเป็นตัวละครประกอบการแสดงอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยที่ มีความสามารถในการ เล่นเป็น อีเป็นพระเอกก็ได้อีเป็นตัวตลกก็ได้อีเป็นเพื่อนพระเอกก็ได้นายพรานนี่จะออกมาเพื่อว่าเพื่อจะ กล่อมคน ให้คนมีความสุข ก่อนที่จะได้ชมนายโรง หลักจากนี้ใช่ผมส่วนตัวคือเป็นคนชอบสนุกสนาน ชอบเสียงหัวเราะชอบการ entertain โดยสรีระร่างเราก็ห้าอยู่เลยว่าเออนายพรานนี้ส่วนใหญ่นายพรานนี่เราต้องอ้วนต้องมีพุงมีอะไรแบบนั้นเลยครับอาชีพหลักของผมก็ถือว่าเนี่ย เป็นโนราเป็นนายพรานเที่ยวกับโนรานี่ครับเช่าเรือนอยู่ในป้ายตามใจไปไหนไปกันเลยไปรำไหนนายพรานก็รู้เลยว่าเป็นตัวตลกของโนรา
มาแล้วตึงแล้วพี่น้องเออนะก็เชื่อตบมือดังการันตีดีครับ แม่เอ้ยแม่ไข่ตู้เออไข่ตบมือนะค่อยตู้กดตรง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 ทุกคนนะ
พรานเป็นตัวละครตลกเจ้าปัญญา มีวาจาแหลมคม ในท่าทางที่ชวนให้ขบขันนั้น มักจะให้คำแนะนำดีๆ สติและข้อเตือนใจไปพร้อมกัน เป็นตัวละครที่เชื่อมต่อสถานะของตัวละครในวัง หรือราชสำนักกับผู้คนธรรมดาธรรมดาที่เป็นชาวบ้าน สร้างเสียงหัวเราะและเชื่อมต่อเหตุการณ์ต่างๆ ให้กับผู้ชมได้อย่างสนุกสนาน แม้จะเป็นตัวตลก แต่ก็เป็นตัวละครที่มีพละกำลัง มีเวทมนต์ และได้รับการนับถือ เช่นเดียวกับโนรา
พี่น้องที่มาช่วยเราพี่น้องเออ แม่นะและผู้มิน
ลักษณะการรำของพรานนี่แบบมีความมีเข้มแข็งและก็จังหวะที่แม่นยำ แล้วก็ ออกในเชิง เป็นตัวตลกนะในเชิงตัวตลก อันนั้นคือของพรานเครื่องดนตรีก็เหมือนเดิมนะครับในการในการตีระหว่างพรานกับโนราแต่เพียงว่าให้ให้อ่ามันมีจังหวะที่มันขึ้นกว้างเร็วมันตื่นเต้นเราใจว่าให้เราใจว่าสักนิดหนึ่งในการในรำของโนรา
การแสดงโนราเป็นผลงานของการผสมผสานศิลปะและวัฒนธรรมที่ซับซ้อน นอกจากทักษะการร่ายรำของตัวแสดงแล้ว วงดนตรีก็มีบทบาทที่สำคัญ ช่วยสร้างบรรยากาศและเคลื่อนลำดับพิธีกรรม นักดนตรีหรือลูกคู่ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะขาดไปไม่ได้ในคณะโนรา
นักดนตรีมีทับโมงกลองปีคีย์บอร์ดมีอยู่ห้าคนอาจารย์นักดนตรีนี่เป็นถือว่าเป็นเป็นมีความสำคัญมาก อาจารย์นักดนตรีนี่ต้องเข้าใจเลยว่าโนราตัวเดียวเขาจะรำทายได้ ตัวเดียวเขาเขาจะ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 เยียงทายได้เป็นเนี่ยเขาจะรู้ อาจารย์บางบางครั้งอาจารย์นักดนตรีต้องต้องให้จังหวะโนราด้วย
ตอนแรกก็มีอาจารย์สอนอาจารย์สอนบาง ฟังจากคนที่ว่าเขา เขารู้อะครับเหมือนแบบว่าครูปักหลักจำอะไรประมาณนั้นครับผมแบบว่า ศึกษาไปเรื่อยๆมันมันไม่จบอะครับคือ แล้วแต่ว่าเราจะเอาทางไหนมามาเรียนครับมันมีหลายทางครับ
ของผมก็เริ่มแรกฝึกก็มีอาจารย์สอนครับมีอาจารย์สอนแล้วก็พอหลังจากนั้นก็เราได้เที่ยวในมุมกว้างก็ได้ไปพบอาจารย์คนนู้นคนนี้ครับแล้วก็ได้ฝึกทั้งครูพักหลักจำแล้วก็เราได้ฝึกพัฒนาตัวเองครับมันมีความสุขในเสียงดนตรีมีความสุขกับงานที่เราทำของพี่ภูมินใน อยู่กันเหมือนผีอยู่กันเหมือนน้องครับซึ่งมันก็มีความบายใจครับแล้วก็ผลงานที่ออกไปนะครับ เพราะว่าเราบายใจแล้วมันก็ผลงานมันก็คุณภาพ
อ๋อนี่ขันพรนฤกามยามดีขันปานี้ชอบยาม ระเวลา
โอ้น้องเออจอกลามยามดี
แม่เออ
ปานี
คือคณะของผมนี่จะอยู่กันแบบครอบครัว อยู่กันแบบผีกับน้องไม่ไม่ได้แยกแยก แยกชั้นอะไรว่าที่นายโรงนะนี่นี่ลูกน้องนะได้ปะเนี่ยคือจะอยู่คลุกคลีกันแบบแบบให้ใจอยู่กันแบบตอนนี้จะต้องมากว่าเป็นกระจกที่ซ่องถึงกันเลยครับนะเพราะว่าถ้าผมปิดก็ ลูกน้องก็สามารถบอกได้ถ้าเป็นการทำงานเมื่อก่อนนั้นค่าค่าค่าจ้างนี่ก็มันจะถูก แต่ปัจจุบันนี้เกิดค่าจ้างก็มันจะสูงมันค่ารัฐนี่จะเพิ่มขึ้น แต่เมื่อก่อนนั้นเหมือนกับเหมือนกับโนราเมื่อก่อนนั้น ก็ไปกันไปรำกี่คนก็ เขาต่างคณะเจ้าภาพเขาไม่ก็เรียกร้องอะไรมากอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ปัจจุบันนี้บางทีก็มันมีสื่อหลายๆจริงที่ว่าเขาได้เห็นโนราคนนู้นได้เห็นโนราคนเนี้ยบางทีเขาก็จะก็เรียกร้องว่าอยากได้คนนั้นมารวมอยากได้คนนี้มารวมอะไรแบบเนี้ยมันก็ต่างคนต่างมีคณะกันบางทีมันทำให้เราปวดหัวสักนิดนะเพราะว่าติดตรงกันถึงเราไม่สามารถจะหาคนนี้ไปได้ให้กับเจ้าภาพได้อะไรแบบเนี้ย
ยิ้มว่านว่านลูกองค์ยิงเออ เออ
เมื่อคณะโนราเข้าสู่โลกการแข่งขันสมัยใหม่ ที่นอกจากจะต้องต่อสู้กับสื่อบันเทิงชนิดอื่นแล้ว ก็ยังต้องแข่งขันกับคณะโนราด้วยกันเอง
บางคนก็อยากจะมีแบบร้องเพลง แบบรำวงมาเสริมอะไรแบบเนี้ยแต่บางคนก็อีกรุ่นรุ่นสมัยก่อนก็อยากเล่แบบจะแบบฉบับโบราณเล่แบบฉบับโบราณซึ่งก็เลยมา ต้องต้องเพิ่มค่าค่าใช้จ่ายในการ รับงานขึ้นมา โดยที่ว่า ให้มันให้มัน มาบริหารในค่าค่ารายรายจ่ายให้มันพอกับค่ารายรับคือผมรับงานสมัยนี้ผมผมเกือบต้องถามเจ้าภาพเลยว่า ต้องการโนราแบบไหน แล้วก็ เหมือนว่า ใช้เวลาประมาณ กี่ชั่วโมง ถึงก็ต้องตามว่าอยากจะชมโนราได้มั่งอะไรแบบเนี้ยเอามาเชื่อมเชื่อมกันในวงเพราะว่าไม่ไม่ อยากให้เจ้าภาพเขาเขา เขาได้ชมถูกหลากหลายให้พอใจ
โนราดังเดิมนี่คือเขาเขาจะฝึกโนรากันจากหลังจากว่างงานโนราโบราณนี่มีกันเล่นเรื่องถ้าเล่นเรื่องก็คือเรื่องในบทละครนอก ตัวละครสามตัวหลังจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงว่าเมื่อจะไม่โนราเติมนี่เล่นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นนิยายนิยายสมัยใหม่ คราวนี้พอปัจจุบันนี้การเล่นเรื่องไม่ค่อยมีอาจจะมีตำบทแต่ว่าแตกออกไปไปไปเล็กน้อยไม่มีการแสดงเรื่องแต่ว่ามีโนราไล่จุดไล่จุดไล่จุดการทำบทไล่จุดอาจจะมีการตะลอกโปงาทอดแสกเข้าไปออกเพลงทำไมไม่รองแสกเข้าไปเวลารำทำบท
โอ้ลูกแม่รับมาช่วยรับช่วยโทยลูกแม่รับช่วยรับช่วยโทยขนาดน้ำไหลย้อยกันลอยไหมละแม่
โนราแบบประยุกต์ปัจจุบันก็เครื่องแต่งกายอาจจะประยุกต์วิริตมาราขึ้นใจ ซี่ใจซี่สั้นไฟ กระจายแบบซี่สั้นขึ้นแล้วก็อาจจะใจ เรื่องเล่าที่แสดงเป็นเกล็ดจะไม่ไม่ขึ้น เรื่องเก่าๆก็อาจจะตุ่มไปเปลี่ยนทำไมไม่ถึงแทนที่จะรำอยู่ช่องสามคนอาจจะรำเป็นยี่สิบสามสิบและ โอโต้งขึ้นวิริสมาราขึ้นการแต่งกายก็แปลกๆขึ้นเดี๋ยวนี้อาจจะบูรณาการแต่งกายที่ไม่ใช่เครื่องลูกปัดแต่แต่ก็ได้
ชูชัยมานาไกล ตอนนี้ที่จะเข้าเร็ว สุดมาหลังมองความแก้วเธอเจ้านคร
เดี๋ยวนี้คณะโนราลูกทุ่งก็จะ มีสลับร้องเพลงมี มีเจ้าได้ประกอบแล้วก็เป็นอะไรจุดพลุจุดไรแปลกๆขึ้นเหมือนกับวงดนตรีลูกทุ่งทั่วไปในปัจจุบัน
ผมรับงานนอกจากวงคอนเสิร์ตแล้วก็จะเป็นวงโบราณด้วยนอกจากวงโบราณด้วยก็จะเป็นวงโรงครูนอกจากโรงครูด้วยก็จะไปโชว์ไข่เลี่ยมคนเดียวค่อนข้างจะหลากหลายครับ ทางความบันเทิงและก็ทางพิธีกรรมครับก็เน้นไปทางโนราประยุกต์ในช่วงเทศกาลครับ และก็ถ้าเป็นช่วงพิธีการลงครูก็อีกเป็นช่วงหนึ่งแต่ละปีของเดือนครับผมถ้าวงประยุกต์นะครับก็จะประมาณรวมก่อสร้างเวทีแล้วเนี่ยเจ็ดสิบชีวิตโดยประมาณเราจะว่างไว้ปจะเป็นหัวหน้าแผนกไปเลย เมื่อเรื่องเวทีเนี่ยก็จะมีส่วนของหัวหน้าคอนวอย จะควบคุมเรื่องการติดตั้งเวทีในส่วนของนักดนตรีก็จะมีแผนก ของนักดนตรีดนตรีของผมมีสองแบบคือดนตรีริทึมไทยเดิมสากลไทยเดิมนะครับก็จะมี พี่ชาย ของผมเองนี่แหละจะดูแลเรื่องนักดนตรีทั้งหมดเจ็ดแปดชิ้น รวมดนตรีไทยเดิมก็ประมาณสิบกว่าชิ้นครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย โดราก็จะนิยมใช้เครื่องไทยเดิมอย่างเดียว เล่นปีทับวงกลองบรรเลงเท่านั้นเอง แต่สำหรับยุคนี้เนี่ยต้องมาผสมผสานกับเครื่องดนตรีสากลเพื่อจะได้ความหนักแน่นในการแสดง แล้วแผนกเรื่องนักแสดงก็จะมีครูไส้ ครูไส้เนี่ยจะเป็นคนที่ควบคุม ดูแลเด็กทั้งหมดเฉพาะนักแสดงไม่ว่าจะเป็นมโนรา แล้วก็แดนเซอร์
รับหน้าที่ในตำแหน่งครูสอนเต้นนะคะ แล้วก็เป็นนางรำค่ะทำงานในที่นี่ที่เดียวค่ะ เป็นสมาชิกถาวรเลยค่ะ เป็นเงินเดือนประจำการทำงานที่นี่นะคะ ก็สนุกค่ะ ก็มี มีประสบการณ์หามีหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งทั้งเด็ก หลาย ๆ ฝ่าย ทั้งได้ใช้ความคิดนะคะ ความสามารถของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราได้ เรียนมาเรื่องการสอนเต้นเรื่องการรำนะคะ อยู่กับที่นี่ก็หลายปีแล้วค่ะ ก็ ห้าหกปีแล้วค่ะ รายได้เพียงพอค่ะ เพราะว่า งานเยอะในแต่ละปีในแต่ละเดือนเนี่ยของที่นี่งานเขาจะเยอะพอสมควรก็จะสามารถใช้เลี้ยงชีพดูแลครอบครัวนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายทุกๆอย่าง ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ทำหน้าที่ก็คือดูแลสคริปต์การแสดงและก็ เกี่ยวกับเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ มโนราไคเลียมอายุประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับในแง่ของความสนุกก็คือสนุกแต่ว่าในบางครั้งในความสนุกมันก็มีความเหนื่อยมีความไร้ในกับการเดินทาง หรือว่ากับการทำงานมันมีมั่งอะไรครับดีใจที่เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ได้มีรายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวไม่มีส่วนไม่มีร้ายไม่มีหน้า โดยที่ว่าเลี้ยงชีพตรงนี้เลี้ยงครอบครัวตรงนี้คือโดยมโนรา อย่างเดียวครับผม
คือพลานเนี่ยมันจะอยู่คู่กับดูราเย้ยเออว่าก็เรียกว่าเจ้าพิธีกรรมมันก็เชิญให้กับมันพลานมันมันไม่ค่อยมีความสำคัญสักเท่าใดผมก็เป็นเอ่อเป็นตัวตลกธรรมดา คือไม่ไม่ต้องใช้หน้าพลานเครื่องเครื่องแต่งตัวมันก็เชิญเป็นนี่ก็ธรรมดากับจุดตลกธรรมดา
ส่งผลตัวว่าเป็นนายใคร วันนี้อาซาไปพระที่หรือว่าชาละวันครับ ที่อาศัยอยู่ในถ้ำผาห้องแก้วอยู่ใต้บาดาล อาวุธใดๆ
การแสดงโนราทุกวันนี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพสุจริต สามารถสร้างรายได้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหน้าที่อะไร จะประจำอยู่ในคณะโนราเพื่อพิธีกรรม หรือเพื่อความบันเทิง ตราบเท่าที่เสียงดนตรียังกังวาน การร่ายรำยังดำเนินไป พวกเขาล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมที่มีชีวิตของโนรา ตะวันลาลับไปแล้ว แสงไฟหลากสีจากเวทีแสดงยังเจิดจ้า ภารกิจของสมาชิกคณะโนรายังไม่จบลงง่ายๆ เพราะวันทำงานอันธรรมดาของพวกเขา คือค่ำคืนแสนพิเศษของเหล่าผู้ชม เพราะวิถีของการทำงานของพวกเขา ได้เชื่อมร้อยเข้าเป็นหนึ่งเดียว กับวิถีชีวิตของผู้คน